สวัสดีค่ะ ช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาราศี ด้วยไพ่ทาโร่ หรือ tarot card เป็นการทำนายแบบตะวันตก โดยแบ่งตามราศีของศาสตร์ตะวันตก คำชี้แจง การทำนายหรือการอ่านไพ่ทาโร่ tarot card ตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากล โดยชุด Rider Waite Tarot เพื่อเป็นแนวทางหรือแก้ปัญหาอุปสรรค ในการดำเนินชีวิต หรือเพื่อความเพลิดเพลิน อย่างมงาย อย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีพฤษภ Taurus ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ถึง ยี่สิบ พฤษภาคม เป็นการทำนายระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไพ่ที่ได้ หนึ่งดาบ ราชาถือดาบ The Moon The Empress The Sun ห้าไม้เท้า The Fool Wheel of Fortune ห้าถ้วย The High Priestess ช่วงนี้ค่อนข้างเป็นอะไรที่จะต้องมีการตัดสินใจ มีการคิดพิเคราะห์ หรือวิเคราะห์ค่อนข้างที่จะต้องละเอียดละออ อาจจะไม่ได้รีบร้อนแต่ว่าก็ต้องรีบแก้ไข แม้จะเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆก็ต้องรีบแก้ไข เพื่อที่จะได้ไม่เกิดความลำบาก แล้วก็ไม่เกิดการ เอ่อ เกี่ยวกับปัญหาที่จะเรียนหรือว่าการงาน จะได้ไม่ผิดใจกับใคร หรือจะได้ไม่มีใครเข้าใจว่า เอ่อ ขี้เกียจก็ได้ดี หรือว่า ใช้เส้นสายเข้ามา การเรียนการศึกษา ก็ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่มีเรื่องของการคิดวิเคราะห์เข้ามาเกี่ยวข้อง อาจจะไม่ได้เยอะ แล้วก็อาจจะมีการเก็บค่าสถิติหรือเก็บข้อมูลเพื่อส่งงาน หรือทำงานส่ง หรือเป็นงานที่ค่อนข้างจะเกี่ยวกับวิเคราะห์ หรืออาจจะเป็น เอ่อ เกี่ยวกับ การคำนวณที่จะต้องมีการ เอ่อ เรียนเกี่ยวกับการคำนวณบ้าง อาจจะละเอียด แต่ก็ไม่ได้เยอะมากมาย หรืออาจจะเป็น เกี่ยวกับการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีม ค้นหาข้อมูลสืบหาข้อมูล หรือทำร่วมกันแล้วแบ่งกันไปทำ ก็ค่อนข้างที่จะแบบ จะต้องมีการเปรียบเทียบข้อมูล หรือมีการยืนยัน หรืออาจจะต้องเลือกข้อมูลที่ดีที่สุดส่ง ค่อนข้างจะเป็นสาขาวิชาคณะที่อาจจะต้องมีความหลากหลาย แล้วก็จะต้องมีความขยันแข่งขันกันสูง สาขาวิชาคณะสายอาชีพที่เกี่ยวข้อง หรืออาจจะเรียนหรือศึกษาอยู่ณปัจจุบัน หรืออาจจะเลือกเรียนหรือศึกษาในอนาคต ครุศาสตร์ ศึกษาศาสตร์ ศิลปศาสตร์ มนุษยศาสตร์ สังคมศาสตร์ สหกิจ วิทยาการ วิทยาศาสตร์ การงานอาชีพ งานก็อาจจะดูเหมือนสบายๆ แต่ข้างในแล้วอาจจะค่อนข้างมีความสับสน มีความขัดแย้ง หรือมีการวิเคราะห์ปัญหา มีการเตรียมแก้ปัญหา มีการเตรียมความเสี่ยง หรือจะมีความเสี่ยงอาจจะไม่ได้มาก แต่ก็ค่อนข้างจะมีความเสี่ยง อาจจะต้องมีการวางแผนกันบ่อยๆ เอาปัญหามาแก้ไขหรือมาวางแผนเพื่อแก้ปัญหา หรืออาจจะวางแผนเพื่อให้ลดปัญหา หรืออาจจะมีการวางแผนเพื่อตีตลาดหรือครองตลาดให้ได้นานๆ หรืออาจจะวางแผนเพื่อให้สินค้าผลิตภัณฑ์หรือเกี่ยวกับ เอ่อ สิ่งที่เป็นผลลัพธ์ออกมาแล้วคงอยู่อยู่ได้นานๆ หรืออาจจะมีคนนำไปใช้ได้บ่อยๆ การงานอาชีพที่เกี่ยวข้อง หรืออาจจะทำอยู่ณปัจจุบัน หรืออาจจะเลือกทำในอนาคต เอ่อ ที่ปรึกษา นักแก้ปัญหา อาจจะเป็นผู้บริหารนักบริหารที่คอยวางนโยบายเพื่อ เอ่อ ช่วยกันแก้ปัญหา หรืออาจจะเป็น เอ่อ นักวิเคราะห์ นักเก็บค่าสถิติ นักเก็บข้อมูล นักเปรียบเทียบ นักวางแผนการตลาด นักการตลาด นักการขาย นักโปรโมท หรือ เอ่อ อาจจะเป็นเกี่ยวกับหาสปอนเซอร์ หรือหาผู้สนับสนุน การเงินเงินรายได้รายรับ ส่วนใหญ่ก็จะได้รับเป็นเงินประจำ รายได้ประจำเป็นเงินเดือน ก็เพียงพอกับการใช้จ่ายแต่ยังไม่ค่อยจะมีเงินเหลือเก็บ แม้ว่าจะมีค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆไม่มากไม่มายก็ตาม แต่ก็เป็นค่าใช้จ่ายที่จะต้องจ่ายแบบประจำ จุกจิกเล็กๆน้อยๆตลอดเวลา อาจจะมีในเรื่องของค่าขยะเพิ่มเข้ามา หรืออาจจะเป็นในเรื่องของค่าส่วนกลาง หรืออาจจะเป็นในเรื่องของปัญหาอื่นๆ ค่าซ่อมรถ เอ่อ ค่าปรับปรุงแก้ไขเกี่ยวกับโครงสร้างอาคาร หรือท่อตัน ท่ออุด ท่อแตก หรืออาจจะเกี่ยวกับในเรื่องของ เอ่อกลอนประตูหรือลูกบิดต่างๆ อาจจะมีชำรุดเสียหายซ่อมแซมกันบ่อยครั้ง ก็อาจจะทำให้เงินไม่ค่อยจะมีเก็บสักเท่าไหร่ มีค่าใช้จ่ายจุกจิกเข้ามาเรื่อยๆ ในส่วนของโชคลาภไม่มีโชคจากการเสี่ยง ไม่มีโชคจากการลงทุน ไม่ควรจะเสี่ยงโชค ไม่ควรจะลงทุน ไม่ควรจะกู้ยืมเงินหรือปล่อยกู้ หรือทำธุรกิจในช่วงนี้ หรือเปิดกิจการใหม่ๆ เอ่อ แล้วก็ควรจะวางแผนการเก็บเงิน วางแผนการใช้จ่ายเงินไว้บ้าง สุขภาพ สุขภาพแข็งแรงดีไม่มีโรคประจำตัว แต่ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการน้ำหนักขึ้นง่าย กินอะไรเล็กๆน้อยๆ ก็เกิด เอ่อ น้ำหนักเพิ่มขึ้น หรือดูบวม หรือดูอวบดูท้วมมากขึ้น หรือถ้าน้ำหนักขึ้นก็ลดได้ยาก อาจจะเป็นไปได้ว่าการเผาผลาญของร่างกายลดลงเนื่องจากไม่ออกกำลังกายหรือไม่ค่อยขยับตัว อาจจะอยู่นิ่งๆมากเกินไป หรืออาจจะกินอะไรที่ไม่ค่อยระมัดระวัง พวกไขมันสูง หรือพวกที่ย่อยยากมากเกินไป หรืออาจจะเน้นกินอะไรที่ เอ่อ ร่างกายไม่สามารถจะดูดซึมไปใช้งานได้ เพราะฉะนั้นก็ควรจะต้องมีการควบคุมในเรื่องของอาหาร แล้วก็ออกกำลังกาย จะได้ไม่เกิดโรคอ้วนตามมา หรือโรคไขมันอุดตัน ในส่วนของอุบัติเหตุ อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ อุบัติเหตุใหญ่ อุบัติเหตุในการเดินทาง ทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศไม่มี แต่ก็ไม่ควรจะประมาท ความรักคนโสด ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ยุ่งวุ่นวายอยู่กับการเรียนกิจกรรม หรือว่าการงานที่ทำ อาจจะเป็นช่วงที่พยายามที่จะปรับปรุงแก้ไขให้การเรียนหรือการงานมั่นคง อีกอย่างก็อาจจะได้รับความรักหรือการสนับสนุนในเรื่องการเรียนการงานจากครอบครัว พ่อแม่ญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูง หรือมิตรสหายต่างๆ ก็เลยยังค่อนข้างที่จะพยายามทุ่มเทในเรื่องของการเรียนการงานการสร้างฐานะของตนเอง ช่วงนี้ก็เลยยังเป็นช่วงโสดๆไปก่อน ในส่วนของคนที่ไม่โสด ก็อาจจะมีเป็นช่วงขึ้นขึ้นลงลงในเรื่องของความรัก อาจจะมีแบบคบกันนานมากเกินไป เจอข้อเสียมากกว่าข้อดี หรืออาจจะเป็นอะไรที่ชอบเอาเรื่องแย่ๆมาพูดคุย หรือเอามาขบคิด มันก็เลยจะเกิดปัญหา บางทีทำอะไรก็ไม่ค่อยวางแผนกันหรอก อยากทำอะไรก็ทำกันเลย บางทีมันก็มีพลาดบ้าง เพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็ที่เกี่ยวกับทำด้วยกันสองคนหรือทำด้วยกัน เอ่อ ที่เป็นคู่รักหรือว่าเป็นคนรักหรือคนไม่โสดที่ทำร่วมกัน ก็จะต้องปรึกษาหารือวางแผนกันก่อน แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งอะไรกัน ก็ยังรักกันดี แต่ต่อไปก็ควรจะต้องมีการวางแผนวางรากฐานของอนาคตไว้บ้าง